ตำรวจภาค สาม ระดมกำลังกว่า หกพัน นายดูจราจรสู่ภาคอีสานช่วงสงกรานต์ แน่นอนว่าในช่วงเทศกาลแบบนี้นะครับผมประชาชนที่อยู่ในกรุงเทพมหานครหรือว่าปริมณฑลเนี่ยก็ทยอยกันกลับต่างจังหวัดกันซะเยอะเลยแหละครับทำให้มีการจราจรติดขัดนะครับโดยเฉพาะในเส้นอีสานนะครับผมที่มีจำนวนรถเนี่ยเยอะมากๆเลยแหละครับตอนนี้ก็ทางตำรวจนะครับก็ระดมกำลังกว่า หกพัน นายเนี่ยมาช่วยดูแลเรื่องนี้ครับผม ที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาค สาม อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับพลตำรวจโทสมประสงค์เย็นท้วมครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค สาม เป็นประธานการประชุมความพร้อมการอำนวยความสะดวกจราจรป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับโดยมีเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ แปด จังหวัดภาคอีสานตอนล่างเข้าร่วมประชุม เพื่อร่วมกันกำหนดมาตรการการปฏิบัติหน้าที่ในการให้บริการประชาชนในช่วงการเดินทางเทศกาลสงกรานต์ครับ โดยในปีนี้นะครับเน้นการป้องกันอุบัติเหตุลงไปถึงระดับพื้นที่ตำบลหมู่บ้านและชุมชนโดยขอความร่วมมือกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับรณรงค์ประชาสัมพันธ์เสียงตามสายแจ้งเตือนให้คนในชุมชนเนี่ยระมัดระวังอุบัติเหตุและให้จัดตั้งด่านชุมชนทุกชุมชนครับโดยเน้นกวดขันจับกุมการเมาและขับเพื่อลดอัตราการเกิดอุบัติเหตุโดยช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้นะครับตำรวจภูธรภาค สาม ได้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งสิ้น หกพันหนึ่งร้อยสิบหก นายนะครับแยกเป็นปฏิบัติหน้าที่จุดตรวจกวดขันวินัยจราจร สามร้อยยี่สิบเจ็ด จุดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ สามพันหกร้อยสามสิบห้า นายจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์ หนึ่งร้อยสิบห้า จุด กำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ เก้าร้อย นายและชุดเคลื่อนที่เร็ว สองร้อยแปดสิบเอ็ด จุดกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด นายนะครับ ทั้งนี้ตำรวจทางหลวงนะครับยังได้แนะนำเส้นทางการจราจรเลี่ยงปัญหารถติดบนถนนนะครับมิตรภาพมุ่งหน้าสู่ภาคอีสานนะครับจำนวน สาม เส้นทาง ประกอบด้วยเส้นทางที่หนึ่งนะครับใช้เส้นทางพหลโยธินกรุงเทพสระบุรีเลี้ยวขวาสามแยกพุแคครับเข้าถนนพุแคหล่มสักทลยี่สิบเอ็ดนะครับเลี้ยวขวาแยกม่วงค่อมเข้าสู่ทลสองสองห้าหกครับหรือเลี้ยวซ้ายเข้าทลสองศูนย์ห้าเพื่อเข้าสู่ทลสองศูนย์หนึ่งไปยังจังหวัดนครราชสีมาชัยภูมิขอนแก่นอุดรธานีและหนองคายครับเส้นทางที่สองนะครับให้ใช้เส้นทางกรุงเทพฉะเชิงเทราใช้ทลสามศูนย์สี่ครับพนมสารคามกบินบุรีวังน้ำเขียวปักธงชัยไปยังจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี เส้นทางที่สามใช้เส้นทางกรุงเทพมหานครสระแก้วอรัญญประเทศตาพระยาโนนดินแดงละหานทรายไปยังจังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีครับผู้สื่อข่าวรายงานสภาพการจราจรบนถนนมิตรภาพนะครับช่วงผ่านจังหวัดนครราชสีมามุ่งหน้าสู่ภาคอีสานขณะนี้ยังคงมีปริมาณรถจำนวนมากครับแต่สภาพการจราจรโดยรวมเนี่ยถือว่าคล่องตัวเนื่องจากประชาชนบางส่วนนะครับได้ทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนาภาคอีสานช่วงหยุดเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามนะครับถนนมิตรภาพก็มีชะลอตัวบางจุดนะครับอย่างเช่นที่บริเวณทางขึ้นเขาเขตตำบลกลางดงอำเภอปากช่องและบริเวณแยกตามเขตชุมชนต่างๆนะครับซึ่งคาดว่าช่วงบ่ายวันนี้นะครับสภาพการจราจรบนถนนมิตรภาพจะมีปริมาณรถยนต์หนาแน่นเพิ่มมากขึ้นครับ